กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร พบกันคลิปนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ ชาวนาร้องนะครับ ราคาข้าวเปลือกดิ่ง โวยรัฐไม่เหลียวแล ไร่ละพันหายเข้ากลีบเมฆนะครับ นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้เปิดเผยว่า ขณะนี้นะครับ ชาวนากำลังเดือดร้อนอย่างหนัก จากราคาข้าวเปลือกตกต่ำ โดยล่าสุด ราคาข้าวเปลือกเจ้า ความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในภาคกลาง ร่วงเหลือเพียง ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน ต่ำสุด บางพื้นที่แค่ สี่พันเก้าร้อย บาท คาดอาจจะหลุดต่ำกว่า ห้าพัน บาท ในเร็วๆนี้ จากปีก่อนที่อยู่ที่ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาท สาเหตุหลักมาจากผลผลิตข้าวนาปรังล้นตลาด การส่งออกข้าวไทยลดลง หลังอินเดียกลับมาส่งออก และระบายสต็อกในราคาถูก ขณะที่อินโดนีเซียลดนำเข้า ทำให้ราคาตลาดโลก ลดฮวบนะครับ สำหรับสาเหตุ เนื่องจากปีนี้ ผลผลิตข้าวนาปรังมีจำนวนมาก ขณะที่การส่งออกข้าวของไทยลดลง จากการที่อินเดียกลับมาส่งออกข้าวขาวอีกครั้ง ตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนปี หกเจ็ด และเทขายข้าวในสต็อกออกมาอย่างหนัก ในราคาต่ำ ประกอบกับประเทศผู้นำเข้าข้าวรายใหญ่ของโลก เช่น อินโดนีเซีย ปีนี้นำเข้าลดลง จึงฉุด ราคาโลกลดลง ส่งผลต่อเนื่องให้ราคาข้าวเปลือกของไทยตกต่ำตามไปด้วย ดังนั้น จึงเรียกร้องให้ภาครัฐ เร่งหา ทางช่วยดูแลด่วน เพราะปีก่อนๆราคาเคยสูงถึงตันละ หนึ่งหมื่น บาท แต่มาตอนนี้ชาวนาอยู่ไม่ได้ เพราะขายข้าวได้ต่ำกว่าต้นทุนที่ หกพัน บาท โดยนายปราโมทกล่าวว่า ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นรัฐบาลไหนดูแลเกษตรกรได้แย่ขนาดนี้ ชาวนาวันนี้แทบจะยืนด้วยตัวเองไม่ได้ อย่างโครงการช่วยเหลือผู้ปลูกข้าวนาปรังไร่ละ หนึ่งพัน บาท ที่สัญญาว่าจะแจก มาตั้งแต่ต้นปี ถึงวันนี้ก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีก ขณะที่การช่วยเหลือข้าวนาปีล่าสุด ก็ยกเลิกประชุม ซึ่งตอนนี้ภาระของชาวนาไล่หลังมาเรื่อยๆ ทั้งหนี้ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส และยังต้องลงทุนปลูกข้าวนาปีต่ออีก แถมค่าปุ๋ยก็แพงขึ้นอีกกระสอบละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท แต่รัฐยังไม่ทำอะไร ถ้าปล่อยไปแบบนี้ชาวนาอยู่ไม่ได้ รัฐบาลก็จะอยู่ไม่ได้ด้วย อย่างไรก็ตาม ชาวนาไม่ได้ต้องการให้รัฐบาลแจกเงินอย่างเดียว แต่ขอให้ช่วยดูแลราคาข้าวเปลือกให้ดีกว่าปัจจุบัน โดยขอให้ไม่ต่ำกว่าตันละ แปดพัน บาท รวมถึงให้ช่วยหาเมล็ดพันธุ์ที่ให้ผลผลิตมากๆ ไม่ต่ำกว่าไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม จัดหาแหล่งน้ำให้เพียงพอ และดูแลต้นทุนการเพาะปลูก เพียงแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้ว ในส่วนของเงินช่วยเหลือชาวนาปรังและนาปีนะครับ และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ นายณัฐกรนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ได้มีมติไฟเขียว โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบ ไร่นะครับ ปรับให้เป็นจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาเพิ่มเป็นไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ไม่เกิน สิบ ไร่ สูงสุด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท วงเงินงบประมาณ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสองจุดเก้าสาม ล้านบาท เพื่อชงให้นบข.ต่อไปนั้นนะครับ และนายปราโมทก็ได้แจ้งว่านะครับ ในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับ จะมีการประชุมนบข.เพื่อทบทวนโครงการเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท และนายปราโมทยังกล่าวเพิ่มเติมว่านะครับ ในส่วนของเงินช่วยเหลือนาปลังไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบ ไร่นะครับ ที่แจ้งกับชาวนาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ว่าจะมีเงินสำรองแล้วนะครับ ก็ต้องจ่ายตามสัญญา และตอนนี้ราคาข้าวก็ตกต่ำนะครับ ก็ต้องเร่งให้ออกมาตรการรับมือโดยเร็วนะครับ ครับ ในส่วนของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนา ทั้งนาปีและนาปรังนะครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับ ทางคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบขนะครับ จะมีมาตรการมาดูแลพ่อพี่น้องชาวนาอย่างไรกันบ้างนะครับ เงินช่วยเหลือชาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทับ หกสิบเก้า ไร่ละ หนึ่งพัน บาทจะมีการอนุมัติหรือไม่ และเงินช่วยเหลือนาปรัง จะมี การอนุมัติ ได้หรือไม่ได้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับ หรือจะเป็นเพียงแค่การประชุม ตามวาระเท่านั้นเอง กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็จะได้นำไปอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ